สวัสดีทุกท่าน หากถูกใจ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา สำหรับคลิปนี้จะมาพูดเรื่องกรรมฐาน คำว่า กรรมฐาน แปลว่า ที่ตั้งของการงาน หมายความว่า เป็นที่ตั้งของการงานทางจิตใจ โดยปกติจิตใจของทุกๆคน ย่อมคิดไปต่างๆ คิดไปในเรื่องโน้นบ้าง ในเรื่องนี้บ้าง และเรื่องที่คิดนั้นก็เป็นเรื่องที่จะชักนำให้เกิดราคะ ความคิด ความยินดี โลภะ ความอยากได้บ้าง ให้เกิดโทสะ ความโกรธแค้นขัดเคืองบ้าง ให้เกิดโมหะ ความลุ่มหลงบ้าง ฉะนั้นจิตใจจึงประกอบด้วยราคะหรือโลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ตามเรื่องที่คิดไปนั้น จิตใจจะผูกหุ้มห่ออยู่ด้วยเรื่องต่างๆ และผูกพันหุ้มห่ออยู่ด้วยราคะหรือโลภะ โทสะ โมหะ เป็นอาจิน จึงเป็นจิตใจที่ไม่สงบ ไม่ตั้งมั่น เหมือนอย่างน้ำในทะเล ที่เป็นคลื่นอยู่เสมอนั่นเอง หาเวลาจะสงบได้ยาก อีกประการหนึ่ง เมื่อจิตใจของบุคคลประกอบด้วยราคะหรือโลภะ โทสะ โมหะดังกล่าวนั้นแล้ว ก็จะเป็นจิตใจที่ลำเอียง ไม่รู้อะไรตามความเป็นจริง จะสันนิษฐานอะไรให้ถูกต้องตามความเป็นจริงก็ไม่ได้ กล่าวคือเมื่อจิตใจมีราคะหรือโลภะอันเป็นกิเลสข้างให้คิดให้ยินดีให้อยากได้ เป็นไปในฝ่ายที่ชอบ เมื่อชอบในสิ่งใดแล้ว ก็ย่อมลำเอียงไปในสิ่งนั้นๆ เห็นสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น หรือว่าดีโดยมาก สุดว่าจะชอบมากหรือชอบน้อยนั่นเอง ถ้าชอบที่สุดก็ต้องเห็นว่าสิ่งนั้นดีที่สุด ถ้าชอบมากก็จะเห็นว่าสิ่งนั้นดีมากๆ ถ้าชอบน้อยก็จะเห็นสิ่งนั้นว่าดีน้อยตามแต่จะชอบ เมื่อจิตลำเอียงไปเช่นนี้ ความสันนิษฐานของใจก็จะต้องสันนิษฐานว่าสิ่งนั้นเป็นของที่ดี ถึงสิ่งนั้นจะเป็นของที่ไม่ดี แต่ก็จะเห็นว่าดี เพราะจิตใจมีความลำเอียงไปในข้างที่ชอบเสียแล้ว อีกทางหนึ่ง ถ้าจิตใจประกอบด้วยโทสะ อันเป็นข้างไม่ชอบ หรือว่าข้างชัง ก็ย่อมจะลำเอียง ไปในทางนั้น ถ้าชังที่สุด ก็จะต้อง เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ดีที่สุด ถ้าชังมากก็จะเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ดีมาก ถ้าชังน้อย ก็จะต้องเห็นว่า สิ่งนั้นไม่ดีน้อย ตามแต่จะลำเอียงไปในทางที่ชังอย่างไร ถ้าจิตใจประกอบไปด้วยโมหะ ความลุ่มหลง ก็ยิ่งจะไม่เห็นความจริงในสิ่งนั้น เหมือนอย่าง มีตาอันมืดมัว มองไม่ชัดนั่นเอง ไม่อาจสันนิษฐานลงไปให้ถูกต้องได้ ถ้าสันนิษฐานลงไป ก็จะสันนิษฐาน ผิดจากความเป็นจริง เพราะว่าจิตใจมืดมัว อยู่ด้วยอำนาจของโมหะความหลงเสียแล้ว เพราะฉะนั้น ราคะ หรือโลภะ โทสะ โมหะ นอกจากจะทำ จิตใจไม่ให้สงบ ไม่ตั้งมั่น แล้วยังบังปัญญา ทำให้ไม่เกิดปัญญา คือความรู้ ความเห็นตามความเป็นจริง ฉะนั้น ในทางพระพุทธศาสนา ท่านจึงแสดงกรรมฐาน คือที่ตั้ง ของการงานไว้สองอย่างสองทาง คือ สมถกรรมฐาน แปลว่าที่ตั้ง ของการงานทางใจ ซึ่งจะ ทำใจ ให้เป็นสมถะ คือ ให้สงบ วิปัสสนากรรมฐาน แปลว่าที่ตั้งของการงานทางใจ อันจะทำให้ใจเกิดเป็นวิปัสสนา คือความรู้แจ้งเห็นจริงนั่นเอง สมถกรรมฐานนั้นเป็น ประการแรก เพราะ จะต้องทำใจให้สงบจากราคะ หรือโลภะ โทสะโมหะ ที่ห่อหุ้มจิตใจอยู่เสียก่อน เพื่อให้จิตใจปลอดโปร่งหลุดพ้นจากเครื่อง หุ้มห่อ ที่มีอยู่อย่างหนาแน่น จากนั้น จึงดำเนินในวิปัสสนากรรมฐาน คือเมื่อจิตใจปลอดโปร่งหลุดพ้นจากกิเลส ที่เป็นเครื่องหุ้มห่ออยู่อย่างมากมาย ก็จะเป็นจิตใจ ที่สิ้นความลำเอียง ดังที่กล่าวมาแล้ว เมื่อจิตใจสิ้นความลำเอียง จะพินิจพิจารณาดูอะไรก็จะเห็นแจ่มแจ้ง ตามเหตุตามผลตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นชั้นวิปัสสนา สำหรับสรณะ ในการที่จะปฏิบัติกรรมฐานทั้งสองนี้ เบื้องต้น ก็จำเป็นที่จะต้อง มีที่พึ่งของจิตใจ และ จะต้อง มีที่ตั้ง เหมือนอย่าง เป็นพื้นแผ่นดินสำหรับเหยียบ ที่พึ่งของจิตใจนี้ก็คือพระรัตนตรัย อันได้แก่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ในเบื้องต้น ก็ให้ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรม ถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของจิตใจอย่างแท้จริง การที่จะถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของจิตใจอย่างแท้จริงได้นั้น ก็จะต้องระลึก รู้พระคุณของท่าน ตั้งพระคุณของท่าน ไว้เป็นเบื้องต้นว่า พระพุทธเจ้า นั้น ท่านเป็น ผู้ตรัสรู้จริง พระธรรมนั้น ทางปฏิบัติให้ถึงความสิ้นกิเลสหรือกองทุกข์ได้จริง พระสงฆ์นั้น เป็นผู้ปฏิบัติตามพระธรรม จนบรรลุผลได้จริง การที่จะมีความรู้ ซาบซึ้งในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ดังที่กล่าวนี้อย่างแท้จริง ก็จำเป็นจะต้องมี ความรู้ซาบซึ้งในพระธรรมของพระพุทธเจ้าว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงออกมานั้น เป็นข้อชี้ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ร้อนได้จริง ไม่มีข้อที่จะเคลือบแคลงสงสัยแต่ประการใด เมื่อมีความรู้ซาบซึ้งในพระธรรมเท่าใด ก็จะยิ่งมีความ รู้ซาบซึ้งในองค์พระพุทธเจ้า เท่านั้นว่าพระองค์เป็นผู้ที่ตรัสรู้จริง ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ คือที่พึ่งสำหรับใจ โดยแท้จริง ไม่มีข้อที่จะเคลือบแคลงสงสัย การมีสรณะดังกล่าวนี้ เป็นบุพภาค คือ เป็นส่วนเบื้องต้นของการปฏิบัติกรรมฐาน เป็นประการแรก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ที่ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรม ถึงพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่งของจิตใจ ตั้งความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ โดยไม่คลอนแคลน มีความเชื่อมั่น ในการปฏิบัติตน โดยเฉพาะ ก็คือในกรรมฐานที่ตั้งใจปฏิบัติอยู่นี้ว่า เป็นทางปฏิบัติที่จะเป็นทางให้เกิดความสงบ ให้เกิดปัญญา เป็นที่พึ่งของตนได้อย่างแท้จริง สำหรับศีล ก็ให้มีที่ตั้ง ซึ่งเหมือนอย่างเป็นพื้นแผ่นดินของจิตใจได้แก่ศีล ศีล นี้โดยตรงได้แก่ ความมีจิตเป็นปกติเรียบร้อย ไม่ถูกกิเลสอะไร ฉุดชัก ไป ที่จะให้เกิด เจตนาคือ ความจงใจ จะทำหรือจะพูด ในทางที่ผิดต่างๆแม้ในเวลาอื่น อาจจะรักษาความปกติเรียบร้อยของจิตใจไว้ไม่ได้ อันเกี่ยวด้วยธุรกิจ ที่จะต้องประกอบ กระทำต่างๆแต่ในเวลาที่จะเข้าสู่ที่ปฏิบัติก็ให้ตั้งใจ ให้มี วิรัติคือเจตนา คือความตั้งใจงดเว้นขึ้นว่า จะประพฤติปฏิบัติ จะไม่ล่วง ละเมิดในทางที่ผิดต่างๆเป็นต้นว่า จะไม่ประพฤติล่วงละเมิด ในศีลห้า โดยเฉพาะ ใน เวลานี้ รักษาจิตใจไว้ ให้ เป็นปกตินั่นเองให้เรียบร้อย ไม่ให้ถูก ฉุดชัก ไปในทางที่ผิด ไปในทางที่เสียต่างๆเมื่อรักษาจิตใจให้เป็นปกติเรียบร้อยดังนี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นศีล เป็นศีลอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเป็นศีลอยู่ในปัจจุบันแล้ว ก็เท่ากับว่า มีแผ่นดิน ซึ่งเป็นภาคพื้น เป็นที่ตั้งของจิตใจ เมื่อจิตใจ มีแผ่นดิน คือศีล เป็นภาคพื้นอยู่ดังนี้ พร้อมทั้งนี้ สรณะ คือที่พึ่ง อันที่จะปกป้อง มารต่างๆ ซึ่งจะมาทำลายการปฏิบัติ ก็เป็นโอกาส คือเป็นช่องที่จะปฏิบัติกรรมฐาน ดังกล่าว สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดเรื่องกรรมฐาน และการ รักษาศีล แล้วก็จะทำให้จิตใจที่โปร่งโล่ง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในหน้าที่นี้ด้วย ขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า คุ้มครองทุกท่านที่เข้ามาฟัง ด้วยกัน ถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา มีความสุข ทุกท่านทำการสิ่งใดๆให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไปและตลอดกาลขอบคุณสวัสดี